อันนี้เป็นข้าวปลูกเด้อค่ะ อันนี้เป็นข้าวปลูกข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้าหอมมะลินะคะ เอาไว้หนึ่งรถ หนึ่งรถปิกอัพนะคะ อันนี้เอาไว้ทำเป็นข้าวปลูก เพิ่งจะสีเสร็จเดี๋ยวนี้เอง รถเกี่ยวข้าวเกี่ยวให้นะคะ แล้วก็เหลือจะเป็นข้าวขาย เหลือจะเป็นข้าวขาย นี่อยู่เทิงรถ บ่ทันได้เทอยู่ ที่เป็นข้าวขาย มื้อนี้ก็สิไปส่งโรงสี ก็บ่ฮู้ว่าสิได้น้อยได้หลายปานใด เพราะว่าเพิ่นไปหลายรอบแล้ว พุ้นท่งนาผู้กว้างเพิ่นเกี่ยวออกมาแล้ว นี่ท่งนี้ประมาณ 7 ไร่ ตรงนี้ประมาณ 7 ไร่ มีข้าวเหนียวหนึ่งงาน ทำเป็นข้าวปลูก ทั้งหมดก็เอาไปขายเบิด พุ้นรถสิเอาข้าวมาใส่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ กดติดตาม กด Subscribe ให้แม่แดงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ